เป็นตาสุดท้ายที่จะได้เจอกับ Ender Dragon ตัวนี้ เพราะมันจะกลายเป็น
ใช่แล้วใช่แล้ว
ให้เรา
เฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงมาเสียงมาเสียงมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
มันจะลงแล้วจะลงแล้วมันจะลงแล้ว
กูชอบมาก
ไปแล้ว
ตีตีตี
โยนหันตูดเฮ้ย
เอามาตีประตูแม่งมาตีประตู
โอ้ยใครวางวะกูเองกูเองกูวางเองกูโทษโทษ
เหี้ยตีไม่ถึงอีกกูว่าอยู่ไอ้ฟัด
เออ ไป กูเรียกว่ามันจะบั๊กแล้วกูจะเปิดปิดเปิดปิดให้มันอันนี้อ่ะ เฮ้ย
อย่างชอบเลยไม่ติดประตูอะ
แล้วแม่งก็อย่างสูงแล้วพวกกูก็ตีกันไม่ถึงไงไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าบ้านก่อนนะเว้ย
อ๋อ
ปืนใหญ่โรมันยิง
ได้หัวมังกรมาพวก
แม่ ไม่มันต้องไปเอาตามหาที่ End City มัน drop ไม่ได้หรอกมันก็มีโอกาส drop แหละแต่มันมีโอกาสน้อยมาก
หัวมังกรอ่ะนะ
ใช่ต้องไปหาที่ End City
เอ้า
แล้วมันจะ drop อะไรให้เราอ่ะ
ไม่ได้ drop ไปก็ drop แค่เลเวล
เฮ้ยมาแล้ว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 
drop แค่เลเวลเตรียมตัวเตรียมตัว
มันดอกไข่อ่ะ
มัน drop มัน drop level มัน drop level
ทำ
ไปไปไป
ทำอะไร
ตาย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 ไม่ตาย
จะทำอะไร
level ก็เอาไว้
วะ
โอ้ย
enchant ไง enchant ของ
เฮ้ยไม่ตายมันไม่ตาย
อุ้ย Enderman Enderman
เออ drop เวลก็ drop ไข่ให้
โอ้โห
เอ้ยขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อยหิวข้าว
เออไอ้แคทไอ้แคทอยู่ไหนแคทอยู่ไหนแคทอยู่ไหน
ไม่มีแล้ว ไม่มีข้าวแล้วอ่ะ
แคทอยู่ไหนแคทอยู่ไหน
เฮ้ยบ้านใครเนี่ยน่ารักจัง
เฮ้ย
กู
ไปเวรแล้วจะแล้ว
โอ้
เอ้ยอย่าเพิ่ง
ยตายต่อหน้ากูเลย
อย่า อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
เออเออไม่ตีไม่ตีไม่ตี
เฮ้ยเฮ้ยเออ เฮ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แม่งก็ไอ้แคนกำลังเปิดประตูเข้ามาหากูเลยตายต่อหน้าเลยโอ้โห
เร็วๆรออยู่รออยู่ ตอนนี้เรายังเรายังไม่ตีนะ
มึงถอนมาตอนเนี่ยกูกูมองหน้ามดอ่ะไอ้เหี้ยใส่กูได้เลยทีละโตอ่ะ
ให้ทำแบบไหมไอ้ทำมันมีอุปกรณ์อยู่คนเดียวอ่ะ
เออให้ทำ
ช่วยกันตีช่วยกันตีด้วยช่วยกันตีด้วย
<laughs>
ได้แต่ว่าถ้าพวกกูตายคือไม่ได้นะเว้ย
ไม่เป็นไรตีครั้งเดียวมันไม่ตายหรอกถ้ามันตีขึ้นฟ้านะตายอ่ะ มาละ
เตรียมตัว ไอ้แค่เอาเอาชุดเกราะไปชุดเกราะชุดเกราะ
มากูจะมาฆ่า กูจะมาฆ่ามัง
เนี่ย
เฮ้ยปล่อยมันปล่อยกินปากระวัง
อืม
กูจะมาฆ่ามังกรด้วยเออ
หาเรียก
สิ่งที่กูมีนั่นคือพลั่ว กูจะฆ่ามันด้วยไม้จิ้มฟันเว้ย
เฮ้ย เพื่อนมันจะมาแล้วอ้าวไปแล้วบิดไอ้นี่มีบิดนี่หว่า
เฮ้ยไอ้บอสเอาเอาชุดเกราะไปเอาชุดเกราะไปไอ้บอสบอสไอ้บอสชุดเกราะเอาส่วนส่วนหัว
อุ้ยอะไรอะไร
มันมันมันตามล่า Ender Dragon อยู่
มึงมึงเห็นไม้จิ้มฟันกูไหมมึงเห็นไหม
ฮะ
ไม่
กูจะแทงปอดมัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมวันนี้
กูจะแทงปอดมันให้รั่วเลย
เออมาจิ้มฟันมาจิ้มฟันโอ้ย
โอ้เดม
เหรอปอดมังกรรั่วไอ้สัตว์
แล้วพอรถตรงนี้เสร็จแล้ว
เฮ้ยมา ว้าวเดี๋ยว
เตรียมตัวเตรียมตัว
โอ้เอาระวัง
เดี๋ยว อ่ะอ่ะ
อ๋อ
เปิดจอบ
เตรียมตัว เฮ้ยเฮ้ยแยกย้ายแยกย้ายโอ้
อุ้ย
โอ้ชี
อาหารไปอาหารไปอาหารไป อีเอาไปหยิบเอา
เอาแล้วทำไมกูโดนใหม่หัวคนเดียวเลยอ่ะ กูโดนใหม่หัว
ไอ้แคนจะตายแคนแคนจะตายแคนจะตาย
แค่อยู่แค่อยู่ให้รอดแค่อยู่ให้รอด โอ้โอ้ย
ไอ้แคนระวังแคน
ระวังระวังลมหายใจ
ไอ้เหี้ยพลาด เอ้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีรอยแคนรอยแคน
โอเคโอเคไอ้แครี่มาแครี่มา แค่เข้ามาตรงด่านหน้าประตูมันก็ได้แล้ว
อะไรของกูนักหนาวะ เออ แม่งเอ้ยกูนี่ตายซ้ำสองกว่าจะแม่งจะลงนี่แม่งลีลานะมึงรู้ว่าใกล้ตายแม่งลีลา
อืม
ใช่ใช่ใช่มันมันไม่ลงสักทีหนึ่ง
ลำนะ
ตายแม่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่า
เออ
โอเคเดี๋ยวกูรอ
เดี๋ยวกูไปหลบในเดี๋ยวกูไปหลบในบ้านกับไอ้บอสสองคน
อี <laughs> เออหลบหลบกันในบ้าน
ไอ้แคนเข้ามาแล้วใช่ปะแคน
มาแล้วมาแล้ว
เออ
หลบกันในบ้าน
เออไอ้แคนกำลังเปิดประตูเลยแม่ง Enderman ปึ้งเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวกูหาไม้จิ้มฟันก่อนกูจะฆ่ามันตายด้วยไม้จิ้มฟันกูจะเอาไม้จิ้มฟันแทงปอดมัน
อืมอ่าโอเคครับ
ตามเข้ามายังอุ้ยอุ้ย
อุ้ย กูกูหลบในบ้านหลบในบ้าน
เฮ้ยมันไม่ลงจริงๆนะเว้ยมันยิงไงวะ
มันรอไอ้นี่ไงมันรอมันรอเวลา
เล่นตัวเหรอ
ต้องยิงธนูป่ะธนูอ่ะ
ไม่มีลูกอะไร
เออนั่นแหละประเด็นไม่มีโลกอ่ะ
ลูกลูกหมดแล้ว
โอ้โหเสียดายว่ะ
มาเดี๋ยวมึงจะตายด้วยไม้จิ้มฟันกูไอ้สัส
เฮ้ยของของ
หลบในบ้าน
ของยังอยู่ของมึงอ่ะ
ตายตายตรงไหนวะอ๋อตรงนู้น
อุ้ยมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมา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 
ตีหน่อยฝากตีหน่อย
มึงตายมึงตายด้วยไม้จิ้มฟันกูมึงตาย
ตายตายเอ้ย
เอ้ย
เอออะ
โอ
กูเบื่อไอ้ก๊อฟ้ไอ้กูบ้าดีจังเลยวะ
เอ้ยเลเวลเลเวลเลเวลเก็บเวลเก็บเวลเก็บเวล
เฮ้ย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 กูจะโดนกูจะโดน
ไม่เสียงมันกลัวเสียงกู
เอ้าเวลมันไม่ drop มา
โอ้ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นกูหมดอายุแล้ว
อ้าว
โอ้ยเฮ้ยเคลียร์
เฮ้ย
Enderman ให้กูหน่อยได้ไหม
เอาเอาไข่เอาไข่ดิ
มึงเข้าประตูวัดเดี๋ยวมึงเข้าประตูวัดเดี๋ยว
เอาไข่เอาไข่เดี๋ยวจะพึ่งอย่าพึ่งเอาไข่เอาไข่ก่อน
ไปอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบนแท่นบนแท่นเนี่ยบนแท่นเนี่ยแท่นเนี่ย
ด้านบนอ่ะ
แท่นเนี่ย
เอาดิ
ต่อบล็อกต่อบล็อกไป เออ
มึงไปเอาได้ไหมทามกูไม่กล้า
ได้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 
เดี๋ยวต่อให้เดี๋ยวต่อให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครใคร
หยุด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 จะเพิ่งขุดไอ้บอสขอ pickaxe หน่อย pickaxe pickaxe
อ่าได้ไหนไหนไหนอยู่ไหน
มามานี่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 หลังหลังหลังเนี่ย โอเค เอา
นี่นี่นี่ กูได้เวลอ่ะเพื่อน